ได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ เราบินวันที่ 10เนาะแล้วก็วันนี้ก็จริงๆตั้งใจว่ามานานมากแล้วว่าอยากจะแบบเลี้ยงข้าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับ ที่จะได้ เลี้ยงข้าว อะไรนะครับ ไม่ให้งบมาแค่ค่าข้าวอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็วันนี้สนุกกันให้เต็มที่นะครับ ถ้าใคร ไม่ใช่เรามีกฎอยู่หนึ่งกฎ วันนี้กี่คนอ่ะ เพราะว่าทุกคนที่มาจะต้องร้องเพลงคนละหนึ่งเพลง คนละหนึ่งเพลง ห้ามซ้ำนะครับ ห้ามซ้ำ ห้ามช่วยกันร้อง ห้ามบอกว่าขอเต้นแทนได้ไหม ไม่ได้นะครับ ห้ามกลับครับ เข้ามาแล้วออกไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจะออกคุณก็ต้องร้องเพลงครึ่งเพลงให้ออก แล้วถ้าไปฉี่ ก็ต้องร้องเพลงครึ่งเพลงแล้วค่อยไปฉี่ โหดไปอันนี้โหดไป
ถ้าฉี่ราดทำไงคะ
อะไรนะครับ
ถ้าฉี่ราดทำไง
เรื่องของคุณแล้วครับผม <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนมาวันนี้ก็ขอให้สนุกให้เต็มที่นะครับ เราจะกลับกันตี 2นะครับ อะไรนะ อ๋อนั้นปิดตี 1วันนี้เราจะมีสุราหรือของมึนเมาไหมครับ โอเค งั้นเป็นปาร์ตี้แบบใสๆเนาะ ใสๆ innocent ได้เลยนะครับ มาเปิดเพลงดีกว่า